Lamphun Warriors นะครับ วันนี้มีแข่ง2คู่ทางทีมเยือนนะครับ Lamphun Warriors 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูนนท์ม่วงงามครับแบ็กซ้าย
เกิดขึ้นไม่ได้คือแพ้คารังครับแต่ไม่รู้จบแบบไหนนะครับเพราะลำพูนเองก็กำลังอยู่ช่วงมั่นใจด้วย สัญญาณเขาดาวนับถอยหลังผู้สินเป่าเริ่ม battle ครับบอลของทาง ทิ้งบอลยาวไปวัดที่คาริบอลตกใส่หลังเอาเข้าทางจังหวะนี้ยิง 1-0 โอ้โห ไม่รู้ว่าตั้งใจใช้หลังพักบอลหรือเปล่านะครับแต่จังหวะการเล่นต่อนี่โอ้โห มันต่อเนื่องพอดีพอดีครับ
โอ้โหหนึ่งมาแล้วจังหวะโอ้โหปล่อยบอล <laughs> แบบนี้นี่เหมือนจะเป็นใจด้วยครับ คือบอลเจ้าตัวเนี่ยมองไปข้างหน้าแล้วแต่ดันมาตกใส่หลังแล้วกลายเป็นตั้งให้เจ้าตัว ดึงบอลหลบ
โอ้โห
โอ้โหดวงดีมากๆเลยครับจังหวะนี้แล้วดูครับดึงหลบแล้วก็ที่เหลือนี่ก็เอาให้เข้ากรอบแค่นั้นเลย
ทะลุไปยังตามมาเก็บครับศิลาเอเนสโตไม่ได้ศิลาเคลียร์ออกมาหม่งหนุนเข้าไปความเมฆคาริอีกแล้วครับติดเซฟแล้วหัวอีกทีนึงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับตรงนี้เกือบ 2-0 ในวูกุนยองครับ
โอ้โหมาเป็นชุดครับที่จะได้ประตูทำ 2-0 น่าได้จากคนนี้แล้วครับแต่ว่าโอ้โหยังดีที่กระดอนมาเข้าทางครับแต่ว่าจบไม่ได้ยิงลูกนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วครับแต่ว่าซ้ำตรงนี้ดูมุมนี้ครับ โอ้ คืบหนึ่งเลยครับยิงเฉียดเสาไปครับโดนตัดออกจากเกมนี่ก็เป็นปัญหาเกมรุกเหมือนกัน
บอลจ่ายขนาดเส้นมาอีกแล้วครับผ่านเข้ามาบูกุนยองชาโนไปแล้วครับ 2-0 ครับลูกนี้ยังสวยเลยครับ
โอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรกันมาครับ โปลิศเทโรวันนี้ 2-0 ครับบูกันยองโอ้โหแล้วนี่ประตูที่
จะวิ่งกันที่กว่านี้หรือเปล่า
จ่ายมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหแล้วสัญชาตญาณ จบแบบกองหน้ามืออาชีพเลยครับจบแบบ เบอร์ 9ครับ เปิดเข้ามาครับแล้วมีหน้าที่แหย่เท้าให้เข้ากรอบครับ เหนือ วิ่งเข้ามาแปรเนี่ยจังหวะพอดีพอดีเลยนะครับ ดูครับ ไม่ทันเลยครับแบบนี้ 2-0 ครับโอ้นี้นนท์ม่วงงามแทบยังไม่มีโอกาสเซฟอะไรเลย
ไม่ได้แตกต่างกันนะครับสองทีมนี้ บอลเปิดมาของทางลำพูนเอามีลงไปโอ้โหจังหวะที่จะ สวนเข้าไปของทางอาลีซิโซโก้มันโดนไม่เต็มครับ คือจังหวะแรกเนี่ยมียื้อที่คุณธนรัตน์บอกนะครับแต่ว่าปล่อยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนจังหวะมีขัดขากันนะครับพอขัดขาก็ อนุกูลก็เสียหลักปุ๊บแล้วก็ไปโอบเอวไว้ครับ อะไรก็ให้บ้างไม่ให้บ้างอะไรครับสัญญาณให้ครับตรงนี้ คือถ้าตามกติกาตรงนี้เนี่ยมันมีปะทะกันมาก่อนแล้วนะครับแล้วสุดท้ายตอนท้ายของเดนิสบูริโลอัดเข้าไปเอาแล้วครับไล่มา 1-2 ครับแบบนี้เกมยังสนุกเลยครับเพราะว่ายังไม่ถึง20นาทีเลยมีถึง3ลูกไปแล้ว
ประตูที่2ของมูยโร่นะครับ จังหวะยิงของมูยโร่นี่ก็ ยิงแรงด้วยครับ ทางณัฐพัฒน์นี่ครับ เดาทางผิด ยิงย้อนทางไปเลยนะครับ 1-2
แต่ว่ายังมีช่องให้ออสมันพลิกขวาปั่นมาตรงนี้ทุบทิ้งครับโอ้โหแล้วตาวัววิ่งพุ่งมาจิ้มทิ้งไปก่อนครับทางเวลลิงตัน
โอ้โห เกือบยุ่งเหมือนกันเนี่ย กดระยะประมาณ30 หลาเนี่ยครับ ก็เอาชัวร์เลยครับแบบนี้ ปัดออกมา
ตรงกลางออสมันเอียงเข้าขวาแทงตัดหลังครับบอลออกมาทางศิลาถึงก่อนผ่านลูกนี้ชาร์จไม่ได้ครับโอ้โห จริงๆแล้วนี่ถ้าทันนี่จบ 2-2 ได้แต่ว่ามูริโลเหยียดครับเดี๋ยวต้องดูนะ
โปลิศ เทโรดูครับ ให้บอลตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับศิลาแล้วแทงมาลูกนี้โอ้โหลึกเลย้ครับลึกเลยไปหมดเลยครับทั้งอัครพงษ์แล้วก็เดนิสมุย
โอ เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อกันในช่วงครึ่งหลังนะครับฟุตบอล Revo Thai League โปลิศ เทโรยังนำลำพูนวอริเออร์อยู่ 2-1 ครับ ตอนนี้ก็ร่วมงานแถลงข่าวด้วยเอาดูตรงนี้ก่อนเปิดเข้ามา ยังปัดทิ้งได้ครับหล่นม่วงงามแต่ว่ามีจังหวะ2ของเอกชัยเปิดแล้วบอลโอ้โหจังหวะบอลวูนยองไปติดทั้งศิลาสีกำปังครับ
โอ้ศิลานี่ไม่ ขึ้นมาทางซ้ายก่อนครับแล้วเปิดมาตรงนี้ลึกแล้วนนปัดเอาไปก่อนแต่ว่าไม่พ้นอันตรายครับ แล้วดูจังหวะหยอดครับบรรจงหยอดมาแล้วอูนยองโอ้โห้
โอ
มงไม่ดีครับไปโดน ศิลาครับ โอ้จังหวะหยอดเอกชัยเนี่ยแม่นเลยนะครับหยอดมาตรงนี้ยังดีที่
ไปได้แล้วครับแต่ตรงนี้ตันก็ลองทิ้งบอลยาวเอาเล่นก่อนแล้วครับยศศักดิ์ใช้ศีรษะแต่งบอลยศศักดิ์จี้เข้าในแล้วได้จิ้มมาโอ้โหสุดท้ายโรด สิโรดจี้เข้าหาเวลิงตันสิโรดหนีครับเอาไปได้สิโรดเลี้ยงลุยถึงเส้นหลังโอ้โหจะผ่านเข้ามาเหมือนน่าจะออกไปแล้วครับ
โอ้จังหวะ2เนี่ยครับลึกเกินไป เผาเวลลิงตันไปก่อนครับแล้วโอ้โหเอาไม่อยู่ครับเวลลิงตันแล้วจะหลบตัวสุดท้ายอย่างทางแซคคอน
ตั้งบอลแล้วหวดในไก่ของอนันต์ครับอีกทีจังหวะ2ตะวันยิงเอ้าไม่เข้าครับโอ้โหจังหวะสำคัญของทางลำพูนครับไม่ได้
โอ้ลงมานี่เกือบ จังหวะนี้ยังไม่พ้นอะไรตั้งป้อมกดยังคุกคิกอยู่แล้วหันมาหมุนเจอบอลใส่เลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบทศพลลาเทศ คือ จังหวะเนี่ยบีบให้ยิงแล้วก็ทำได้ดีแล้วนะครับในจังหวะยิงแต่ว่า ขาดเป็นแค่ทิศทางเท่านั้นนะครับทศพลลาเทศ
หาจังหวะ เนี่ยทิ้งมาพื้นที่ว่างครับสราวุธมงไว้ก่อน โอ้โหพัชรพลอินทนีครับจังหวะยกเท้าสูงผู้สิน โดนเหลืองไปก่อนเลยครับ ซีเรียสฟาวนะครับคือเป็นการเข้าบอลที่อาจจะหนักเกินไปถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวะที่พยายามจะสกัดบอลก็ตามนะครับในมุมมองของผู้ช่วยผู้ตัดสิน VR ที่พยายามทักท้วงผู้ตัดสินในสนามมานะครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูจากการยังก็ตามนะครับตามภาพที่เห็นเนี่ยครับยกเลิก ใบเหลืองนะครับแล้วก็ แจกใบแดงครับ พัชรพลอินทนีครับ โอ้ลงมาช็อตนี้ จากที่กำลังจะเร่งๆเพื่อตีเสมอเหลือ10คนครับทีมเยือนลำพูน
โอ้โห เจอ VAR
บอลยาวครับสระวินแป้น ทิ้งมาอันนั้นยอดสังวานเกี่ยวอันนั้นล็อกเข้าทางแล้วอัดขอได้อัสมันเอาตีเสมอ 2-2 ครับโอ้10 คนลำพูนกลับเข้าสู่เกมครับ
โอ้โหเนี่ยครับ แทบจะเป็นจังหวะสับไกล บอลยาวครับวางมาลูกนี้โอ้โหแนวรับ ของเทโรเนี่ยเสียสมาธิครับแล้วดูอนันต์ครับหายเจ็บกลับมา แต่งบอลจังหวะแรกเนี่ยไม่ดีแต่ว่ากลายมาเข้าทางปืนของโมฮัมเหม็ดออสมันครับ โอ้ดูบอลยาวครับวางมาลูกนี้เนี่ยวิ่งพุ่งขึ้นมาครับอนันต์แล้วแต่งบอลแรกผ่านไอแซคฮอนนี่สกัดมากลายเป็นตั้งแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ เอาไม่อยู่ครับลูกนี้
ขวาแล้วอันนั้น ให้ช่องนี้ตาอัวอัดโอ้โห กะอัดเสาแรกครับตรงนี้หลุดไป
พยายามที่จะรีบยิงสุดๆแล้วครับแต่พอหรือเปล่านะครับ
บอลทุ่มตรงนี้ก็เป็น action สุดท้ายจบเกมครับโอ้โหแทบจะเข่าสุดเลยก็ แลกกันสนุกจริงๆเลยครับ
ก็เป็นทางโปลิศเทโรนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับลำพูนไป2
ทีมชาติไทยกันต่อนะครับในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับวันนี้หมดเวลาแล้ว
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย